สำหรับลูกไก่อีกคอก ชุดนี้ก็ประมาณ2 เดือนเป็นรุ่นแผ่นดินไหวนะครับรุ่นนี้ ซึ่งในช่วงนั้นเกิดแผ่นดินไหวก็ได้กำเนิด ลูกไก่ชุดนี้ขึ้นมา ก็ประมาณ2 เดือนหน่อยๆ ก็จะมี 2-3 รุ่น รวมกันณตอนนี้ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของ ลูกไก่ เดี๋ยวมาดูพ่อพันธุ์แห่งอนาคตนะครับ ก็จะเป็นเจ้าเหยี่ยวบิน ตัวนี้ก็จะเป็นลูกเจ้าเหนือดง ชุดแรก ก็ถือว่า เหลี่ยมดีเลยแล้วก็เบอร์แข้ง หนัก หน่วงแล้วก็ มีความแม่น น่าจะทำพ่อพันธุ์ได้อย่างเดียว ตัวนี้นะ เพราะว่า อุบัติเหตุทาง ตามาข้างหนึ่ง ถือว่าเหลี่ยมชั้นเชิงดีมากตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ลูกเจ้าเหนือดงชุดที่2ชื่อว่าเจ้าปีกเหล็ก ตัวนี้ก็ได้มีพี่น้องมาจับจองไว้เรียบร้อยแล้วรอส่งอย่างเดียว ตัวนี้รูปร่างสมส่วน จะมีตำหนิปีกนิดหน่อย ก็ถือว่าสวยงาม มีเหลี่ยมมีชั้นเชิง แข้งคม น้ำหนักที่ชั่งล่าสุดประมาณ 2.6 สามารถเจริญเติบโตได้อีกเพราะว่า ยังเป็นลูกไก่อยู่นะแต่ว่าโครงสร้างดีมากๆ